Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot และคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆท่านนะจ๊ะ ก็ขอบคุณสำหรับ 1,000 Subscribe นะคะ ที่ทำให้ช่องเราได้เติบโตกันมาเรื่อยๆ ขอบคุณทุก support ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์คอมเมนต์ต่างๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้ช่องเราเติบโต วันนี้ออยก็จะมาอ่านไพ่ Weekly ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม ให้ผลวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมนะคะ ให้กับชาวธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟในเรื่องของความรัก โดยเราจะแบ่งมาทั้งหมด2 section นะคะ คือ section แรกคือสำหรับคนมีประเด็น คนมีคนคุย คนมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรียกว่าความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ section ที่ 2 คือคนมีคู่นะคะ สามารถคลิกที่ description ด้านล่างได้เลย จะมี time stamp ทำมาให้แต่ละ section อยู่แล้วไปคลิกกันได้นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดวงกันเลยดีกว่านะจ๊ะว่ามันเป็นยังไงก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็น general นะ เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยก็ได้ เก็บคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นกระไรชีวิตนะจ๊ะ มาดูดวงกันเลยนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ มาดูดวงกันเลยดีกว่า เริ่มที่คนมีประเด็น คนมีคู่ คนอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอไพ่ Major Arcana หน่อยสัก2ใบ ซึ่งได้ไพ่มาใหม่ ใครอาจจะเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ The Hermit ขึ้น The Hangman พูดผิด อ่านเนี่ยเป็น The Hermit The Moon ช่วงเวลานี้นะคะ ตัวเขากับตัวคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะคิดถึงกัน หรืออาจจะกระวนกระวายเข้าหากันอยู่ อีกคนนึงอาจจะคิดถึง แล้วก็อีกคนนึงอาจจะเป็นรูปแบบของการรักทางไกลเกิดขึ้นใครที่อยู่ในแบบรักทางไกล มีการคิดถึงการต้องอดทนกันในการที่ต้องพบเจอกันน้อยลง หรือว่าเวลา timing time stamp ต่างๆ มันไม่ตรงกันเลย ทำให้คนสองคนจะต้องมีการปรับความเข้าใจกันมากกว่านี้ The Moon ออกมาชัดเจนว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่ช่วงนี้ค่อนข้างจะคิดมาก แล้วก็ระแวงตัวเขา หรือ vice versa สลับกันได้อาจจะเป็นตัวเขาที่ระแวงตัวคุณก็เป็นไปได้ ไพ่บอกว่า Hangman บอกว่าให้คุณอดทนห้อยหัวไปก่อน แล้วทุกอย่างมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางเองที่ผ่านมานี่ค่อนข้างที่จะอยู่ในรูปแบบของการที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันสำหรับชาวธาตุดินบางท่านที่ดีลกับชาวธาตุน้ำกับชาวธาตุลมที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันเริ่มตึงๆมันเริ่มจืดชืดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้อง ค่อยๆมีการพูดคุยกันนะคะ แต่ว่าถ้ามันยังไม่ถึงเวลาที่เขาไม่มีเวลาให้ก็ต้องอดทนเขานิดนึงนะคะ แต่เมื่อเวลาเขาเคลียร์ปัญหาเคลียร์ธุระเสร็จแล้วเขาจะกลับมาหาคุณเองนะคะ ในช่วงเวลานี้ดูแล้วความรักความสัมพันธ์มันอยู่ในช่วงการที่คนสองคนอยู่ในช่วงของการขาดช่วงไปจุดจุดหนึ่งคือช่วงกำลังจะดี feel good สักพักหนึ่งก็เอาอีกแล้วเนิบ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 ช้าลงเงียบหายกันไปอีกแล้ว ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ โอเค ไหนขอดูไพ่ tarot card ชุดใหญ่สิว่า ความรักความสัมพันธ์ในเดือนเนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้างใน 15 วัน weekly เนี่ยมันจะเป็นยังไง Two of Cups ไพ่สวยนะ ว้าว Soulmate ขึ้นค่ะ The Lover เขาจะบอกว่าจะมีการปรับความเข้าใจของใครบางคนที่มีปัญหากันอยู่ช่วงนี้ มันจะได้มีการ clearing คุยกันอะไรบางอย่างที่มันทำให้ toxic กันอยู่ช่วงนั้นนะมันจะมีการเข้าใจกันมากขึ้น อารมณ์นอยๆอารมณ์ที่มันพังๆไป มันจะมีการกลับเข้ามาพูดคุยกันอีกครั้งสำหรับใครบางคนที่อยู่ในสถานะแยกกันอยู่ทะเลาะกันนะคะ แล้วรอกันอยู่มันจะมีการกลับเข้ามาพูดคุยกันชัดเจน เด็กถือถ้วยขึ้น4ถ้วยขึ้นชัดเจนว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไม่จบกันหรอกค่ะแค่คน2คนจะต้องมีการปรับความเข้าใจกันมากกว่านี้อารมณ์สถานะมันค่อนข้างที่จะนอยกันบางอีกคนนึงนิ่งเลือกที่จะนิ่งอาจจะเป็นชาวพฤษภก็ได้นะที่นิ่งๆอยู่ ส่วนใครบางคนที่เดียวกับชาวราศีสิงห์อาจจะมีการแบบว่าความเป็นเล่นไมค์เกมต้องการเอาชนะซึ่งกันและกันอยู่บ่อยครั้งทำให้ความรักความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะนิ่งและมันมีปัญหาต่างคนต่างมีอีโก้ก็ต่างคนต่างไม่ยืมแบบมาคุยกันต่างคนต่างยืนอยู่ใน พื้นที่สูงๆของใครแล้วกันน่ะคือมองกันแล้วคอยเล่นสงครามประสาทกันอยู่บ่อยครั้งอ่ะแล้วเร็วนี้มันจะมีการอ่อนลงของคนสองคนแล้วทำให้คนสองคนได้กลับมาคุยกันอีกครั้งและพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในทางที่ดีขึ้น ตำแหน่งไพ่สุดท้ายบอกว่าจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ทำให้คนสองคนได้กลับมาเคลียร์กันอาจจะเป็นตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายยอมก็ได้หรือเป็นตัวเขาอาจจะเป็นฝ่ายยอมให้คุณแล้วเขาก็กลับมาพูดคุยกันพยายามพูดคุยกันในทิศทางที่ดีๆอย่าเล่นไมค์เกมอย่าเล่นสงครามประสาทอย่าเล่นการแบบว่าประชดประชันกันนักเลยเดี๋ยวความรักความสัมพันธ์มันจะไม่สวยนะจ๊ะคนสวย หรือสุดหล่อของฉันบางท่านนะคะที่อยู่ในช่วงของการที่ไม่อันนี้อารมณ์ร้อนยึดติดตัวเองเป็นที่ตั้งอะไรเงี้ยหยุดเถอะให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อไปโดยการบางทีเราต้องใช้ skill ยอมบ้างได้ก็ดีนะจ๊ะเพราะว่า The Lover ขึ้นมา2ถ้วยขึ้นมาคือ2คนเป็นคนรักกันนะแต่ช่วงเวลานี้มันมีการผิดใจกันอยู่บ่อยครั้งทำให้คน2คนเนี่ย ไม่ไหวแล้วต้องทะเลาะกันบ่อยครั้งต้องแบบว่าพยายามเอาชนะกันและกันมันมีอะไรบางอย่างที่ไม่เคลียร์กันเลยไม่คลิกกันเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อ่ะขอดูไพ่ special หน่อยว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นไงต่อเรื่องของความรักครั้งนี้ Ace of Cups มันจะมีการพูดคุยกันแล้วก็มันจะเคลียร์อะไรเก่าๆออกจากกันไปนะคะ Queen of Cups เกิดขึ้นว่าความรักความสัมพันธ์นะคะมันจะมีการทิ้งตัวตนที่เป็นอีโก้ของคุณไปแล้วให้ได้เริ่มต้นใหม่กับเรื่องของความรักครั้งใหม่หรือว่า ความรักที่คนสองคนเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ Seven of Cups ขึ้นเหรียญไอ้ถ้วยขึ้นเยอะแบบเนี้ย ความรู้สึกนำพาให้คนสองคนปรับความเข้าใจกันมากขึ้นนะใน special นี้ The Death ออกมาบอกว่าอะไรที่มันพังๆ มันได้จบลงไปแล้ว ความรักครั้งนี้ได้เริ่มต้นใหม่เป็น Three of Pentacles ขึ้นแล้วว่ามีการสร้างความรู้สึกใหม่ๆกลับเข้ามาหากัน อะไรที่มันพังๆ ก็มีการต่อเติมบูรณะกันอีกครั้งหนึ่ง Queen of Swords พยายามลดทิฐิของตัวเองลงบ้าง อย่าเล่นเป็นเกมที่ใช้ชนะนะก็เลย The Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าความรักครั้งนี้มันเริ่มของการที่คนสองคนไม่เข้าใจกันคนสองคนทะเลาะกันจะมีการติดต่อกลับเข้ามาของใครบางคนทำให้คนสองคนน่ะรักกันและ feel good กันมากขึ้น ซึ่งเป็นกำลังใจให้นะให้คนสองคนได้เดินหน้าต่อไปเถอะเพราะว่า Three of Cups มันขึ้นยังไงมันก็ต้องมีการเฉลิมฉลองKing of Pentacles คือชัดเจนว่าคนสองคนน่ะรักกันต่างคนต่างมีค่าซึ่งกันและกันส่วนใครบางคนที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังไม่มีประเด็นอะไรที่แบบว่าพัฒนากันไปช่วงกลางเดือนมีนาน่าจะ feel good แล้วแหละเขาจะเริ่มเปิดใจให้เธอมากขึ้นนะคะคนที่อยู่ในสถานะเป็นแฟนกันก็ต้องมีการปรับความเข้าใจกันนิดนึงเรื่องของเวลาที่ไม่ค่อยตรงกันก็ต้องกุมมือกันแน่นๆนิดนึงคนที่รอคนคุยอยู่ทะเลาะกันอยู่จะมีการกลับเข้ามาพูดคุยกันนะจ๊ะ ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ ว่า ไพ่ ใช้ไพ่อะไรไปละโอเค Romance Angel Oracle Card เดี๋ยวจะบอกอะไรกับคุณ Oracle Card อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จ๊ะ Calling your soulmate เขาบอกว่าแรงอธิษฐานบางอย่างของคนสองคนที่ดึงดูดซึ่งกันและกันมันได้มีการดึงดูดกลับมาแล้วคุณถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้คนคนนี้กลับเข้ามาพูดคุยกับคุณแรงอธิษฐานอันแรงกล้าของคุณได้ส่งไปหาเทพธิดาแห่งความรักแล้วเขาได้พัฒนามาให้คุณกับเขาได้มาเจอกันครั้ง wedding มันจะมีการปรับความเข้าใจมันจะมีการที่สร้างเนื้อสร้างตัวของคนสองคนอีกครั้งเพราะคนสองคนยังตัดกันไม่ขาดหรอกจ้ายังไงก็ได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์กันเพราะมันเป็น passion ขึ้นมันจะมีการดึงดูด attention อะไรบางอย่างที่ดึงดูดให้คนสองคนแบบว่ายังต้องการกันและกันอยู่ยังไม่หมด passion กันในตอนนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ยังไปต่อได้ยังไม่ถึงขั้นขนาดที่แบบว่าตัดกันไปเลยยังไงคุณก็ต้องมี target อยู่แล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใครบางคนที่รอการ commitment เนี่ยมีโอกาสได้ commitment สูงนะช่วงประมาณกลางเดือนนี้มีโอกาสได้ commitment สูงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ค่อนข้างที่จะเชียร์เหมือนกันผู้อ่านค่อนข้างจะดีใจที่ไพ่ออกมาในทิศทางที่ดีก็ขอเป็นกำลังใจให้ช่วงเวลานี้อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงชาวธาตุดินคุณเป็นคนที่อดทนได้อยู่แล้วในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นอดทนต่อไปอีกนิดนึงแล้วความอดทนนั้นมันจะเป็นสิ่งที่เป็นผลตอบรับที่ดีสำหรับคุณนะจ๊ะ ขอดูไพ่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาเนี่ยอยู่ในราศีอะไรบ้าง ลิฟบ้า ราศีตุล ธาตุอากาศ ธาตุลม มิถุนตุลกุม แอเรียส ราศีเมษ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ไพซิส ราศีมีน และ Cancer ราศีกรกฎ เบอร์ชาร์ตอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาเช็คที่เว็บด้านล่างนะคะ ที่ description โอ๊ตได้ปักไว้ให้แล้ว ชาวราศีตุล ชาวราศีเมถุน ชาวราศีกุม ชาวราศีมีน ชาวราศีเมษสิงห์ธนู ชาวราศีกรกฎก็เป็นไปได้นะจ๊ะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไหนมาดูคนโสดหน่อยสิ ขอไพ่ tarot card ชุดของอนิเมะหน่อย แอนตัวนี้ โอเค เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ จะมี คนที่ค่อนข้างจะเป็นคนรักเก่ากลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะคะ ชิโนบุออกมาบอกว่าคุณจะได้เจอคนรักเก่าๆที่คุณเฝ้ารอคอย หรือว่าพลังงานคนรักเก่าๆที่ยัง move on ไม่สำเร็จเขาจะวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณเสมอ ฮะ ชิโนบุอีกแล้ว เขาบอก The Empress เป็นคนที่คุณค่อนข้างจะหลงไหลและมีการดึงดูดซึ่งกันและกัน อาจจะเป็น new brand ใหม่ๆก็ได้ แต่ว่าไพ่มันมีคนรักเก่าเข้ามาด้วย อาจจะเป็นคนที่คุณเคยเห็นหน้าค่าตา มีการพูดคุยกัน แต่ว่าไม่ได้ commitment กันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ได้วนเวียนกลับมาพูดคุยกันในตอนนี้ น้องชิโนบุออกมาเป็นประมาณแบบนี้ เพราะไพ่ขึ้นเบอร์1เบอร์2เลยชัดเจนว่าทั้ง The Empress และ The Emperor ทั้ง The Empress แล้วก็ High Priestess ขึ้น เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดึงดูด แล้วก็ตรงท้ายตรงสเปค เป็นคนที่มีเสน่ห์กับคุณมาก คุณจะได้พบเจอคนคนนี้ อาจจะเป็นเพศเดียวกันได้เช่นกันนะจ๊ะ สำหรับใครที่มีรสนิยมทางด้านของเพศเดียวกันไม่ผิดนะ อาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้ที่คุณรอคอยได้เจอคนคนนี้ ลองเปิดใจศึกษาดูเขาดูดีๆนะจ๊ะ ชาวธาตุดิน ไหนไหนไหนขอดูไพ่ tarot card หน่อยว่า tarot card อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรา ในช่วง 15 วันนี้The Tower ขึ้นมาเตือนอะไรเอ่ย 10 ถ้วย โอเค เขาบอกว่าคนรัก คนใหม่ๆที่เข้ามาต้องระวังตัวดีๆนะ ว่าเช็คโปรไฟล์เขาดีๆนิดนึงว่าเขาอาจจะเป็น The Keeper หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายลูกติดมีคนแบบว่าอยู่ในความรักความสัมพันธ์รักซ้อนก็เป็นไปได้ หรือว่าเขาอาจจะมีคู่แล้ว หรือมีคนคุยคู่ขาเขาแล้ว แล้วเขาเข้ามาชอบคุณแล้วทำให้มันกลายเป็นความรักระหว่างคน3คนนะ ให้คุณ fade ตัวได้ก็ fade move on ออกมาได้ก็ move on ถ้าเจอคนแบบนี้ คนรักมันมีมากกว่า1คนเข้ามา เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ High Priestess ขึ้นอีกแล้ว เขาบอกว่าความรักอาจจะอยู่ในรูปแบบของมือที่3ก็เป็นได้ คนรักใหม่ๆอ่ะมีเข้ามาแหละ แต่ว่าคนคนนี้ เป็นคนอายุน้อยกว่า ห่างกับคุณประมาณ 3-4 ปี และดูดีๆด้วยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันจะมีพวกเจ้าชู้อยู่ในสถานะแบบว่ากินไม่เลือกแล้วก็มีคู่ขาอยู่แล้วไม่อยากให้คุณไปยุ่งวุ่นวายกับคนแบบนั้นถ้ารู้ตัวก็เดินออกมาก่อนที่มันจะ ไม่สามารถออกมาได้แล้วนะขอเตือนแบบนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์5ดาบขึ้นความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะต้องมีการที่ต้องดูดีๆต้องพยายาม อย่าเอาใครเข้ามาเพราะต้องการออกจากคำว่าโสด จนเลือกคนที่เข้ามาแล้วทำให้เป็นฟีลกู๊ดดีกว่า ถ้าต้องการเอาใครเข้ามาเพื่ออยากจะสละโสดและสุดท้ายมันไม่เป็นอย่างที่คุณหวังเพราะคุณไม่ได้เช็คโปรไฟล์อ่ะมันสุดท้ายมันก็เหมือนเป็นกรรมของคนโสดอ่ะThe Chariot ขึ้นนะคะชาวราศีธาตุน้ำกรกฎอาจจะมีอิทธิพลกับคุณหรือเป็นคนรักทางไกลก็ได้ที่เข้ามาหาคุณในช่วงเวลานี้ เช็คดูดีๆเขาอาจจะเป็นคนที่ผิดหวังกับความรักหรือว่าเขายังตัดใจกับคนรักเก่าไม่ได้แต่ว่าเขาก็พร้อมที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณแต่ว่าก็ต้องดูดีๆ Judgment ขึ้นมาทำไม Judgment มันบอกว่าโอกาสความรักครั้งนี้มันมีทั้งดีและไม่ดีเข้ามานะคะดีอยู่ประมาณ 65% แต่ส่วนที่ไม่ดีอีก 35% แต่ก็ต้องระวังส่วนที่ไม่ดีดีๆนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ขอดูหน่อย ว่า Specialist Outcome มันจะเป็นไงต่อ เนี่ย of Cup อัศวินถือถ้วยคนรักเก่าๆคนที่คนคุยเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ King of Swords เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความทะเยอทะยานและมีการที่อยากจะ commitment กับคุณสูง Knight of Pentacles เป็นคนที่ค่อนข้างที่อยู่โสดมานานกว่า2-3 ปีขึ้นไป เป็นคนที่อยู่ในรูปแบบของเพื่อน Ten of Cups อาจจะเพิ่งจบความรักความสัมพันธ์มาแล้ว แต่ยังแบบว่ายังเคลียร์กันไม่ลงตัว Nine of Cups เขาบอกว่าชัดเจนว่าคนรักคนนี้อาจจะเป็นคนรักที่ คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย The Star คือชัดเจนอาจจะเป็นคนที่คุณหวัง แล้วเขากำลังเคลียร์คนนู้นคนนี้ออกไปจากชีวิตเขาอยู่ แต่ว่าถ้าเจอคนแบบนี้ก็ให้เขาไปเคลียร์ตัวเขาให้ขาวก่อนแล้วให้กลับเข้ามาหาคุณแล้วกันนะจ๊ะ เพราะว่า Three of Swords ขึ้นชัดเจนว่าคุณอาจจะต้องผิดหวังกับเขาแน่ๆเลย ถ้าสมมติว่าเขายังเคลียร์ตัวเองไม่เสร็จ Ace of Pentacles ขึ้นชัดเจนว่าคุณจะได้เจอความรักใหม่ๆแหละ แต่ว่าคุณก็ต้องให้เวลาตัวเขาด้วย แล้วก็ดูดีๆ คนเข้ามาบางทีมันก็ค่อนข้างที่จะ มีคนนู้นคนนี้ติดร่างแหในความสัมพันธ์มาด้วย เพราะฉะนั้นให้เขาไปเคลียร์ให้เสร็จก่อนถ้าเขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณนะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ความรักความสัมพันธ์มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ8ดาบค่ะขึ้นมาว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงของการที่ตัวคุณอาจจะยังไม่พร้อมด้วย แล้วตัวเขาก็ยังไม่พร้อมก็ค่อยๆดูกันไปนะคะ ระยะยาว อาจจะได้คอมเมนต์อีกทีก็ช่วงประมาณพฤษภามิถุนายนนะคะ ช่วงนั้น ขอดูหน่อยว่า Romance Angel Oracle Card เนี่ยอยากจะบอกอะไรคุณ Romance Angel Oracle Card อยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาบอกว่าคนคนนี้คือคนที่อยู่ในรอบๆตัวคุณ อาจจะเป็นเพื่อนของคุณที่เคยมีการแบบเขาชอบคุณมาก่อน แต่ว่าตอนนี้เขาไปคุยกับคนนู้นคนนี้อยู่ แล้วเขาติดพัน แล้วเขาได้มาเจอคุณ แล้วเขารู้สึกตกหลุมรักคุณอีกครั้ง แต่ช่วงเวลานี้ให้เขาไปเคลียร์คนของเขาก่อนนะคะ Let's going confidence issue เขาบอกว่าช่วงเวลานี้คนสองคนยังไม่ถึงเวลาที่ยังไม่สามารถที่จะพัฒนากันได้ในตอนนี้ แต่มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปก่อน Your soulmate เขาเป็นคู่ของคุณก็จริง แต่ว่าให้เขาไปเคลียร์ความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นติดร่างแหให้เสร็จก่อน แล้วให้เขาตัวรู้สึกว่าต่างคนต่างขาวก่อนแล้วได้กลับมาคบกันนะคะ อาจจะเป็นชาวกรกฎ ชาวธาตุน้ำก็เป็นไปได้ แล้วก็ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ ธาตุไฟด้วยที่เข้ามาหาคุณในช่วงเวลานี้ ก็ดูดีๆนะกันนะจ๊ะ อ่ะ ขอดูไพ่ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กันหน่อย สามารถเข้าไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้ที่เว็บด้านล่างนะ โอได้ทำไว้ให้แล้ว นี่ไง ชาวราศีธนู เซอร์จิทอรัส ราศีกุมค่ะ อควาเรียส ราศีมีน ไพซิส แคปิทแล้วก็ราศีแคนเซอร์ กรกฎ แล้วก็ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูที่มีประเด็นกับคนธาตุดินนะ ลิฟบ้า ราศีตุลเบอร์ชาอยู่ใน ราศีดังต่อไปนี้นะคะ ราศีธนู ราศีกุม ราศี มีน ราศีกรกฎ ราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีตุลก็เป็นไปได้นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมการอ่านไพ่พยากรณ์วันนี้ ขอให้เป็นแรงผลักดันให้กับคุณ แล้วก็เป็นพลังงานบวกให้กับคุณในการใช้ชีวิตนะจ๊ะ เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆไปปรับใช้อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ชีวิตนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดวันนี้ขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า